สวัสดีค่ะผมกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้หนูแดงพามาไก่อยู่จ้ะพามาเลาะหาหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าหนูแดงกับบ่าวเม้งจะหมานบ่เนาะค่ะพี่น้องคะมาจ้า
ไปครับ
หัวแล้ว มันบินหมดแล้วจ้ะ เป็นแหนงเนาะหน่อไม้นาแล้งก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ไป
สวัสดีพี่น้องครับ วันที่15เมษาครับ เห็นปะ
เห็น เห็นไหม
เดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง เป็นแหนงหน่อไม้ตัวนี้
เป็นแหนงใหญ่
งามอยู่ครับ
งามด้วยนี่เนาะแหนงนึง
นี่ครับแหกหมานครับ
แหกหมาน ไป
ไปครับไปกันต่อครับ มาครับพอแล้วครับ บินหมดเลยครับ
บินหมดเลย
ขึ้นสูงเติบ
นี่สูงเลยนี่ก็แมนนี่ก็แมนเด้อจ้ะนี่ก็แมน
ครับ เอา
เนี่ย
เดี๋ยว เอาได้ปะ มาเอาเองมาเอาได้ปะ นี่ครับ
แหนงใหญ่ๆหน่อใหญ่ๆเลย นี่ก็แมนเด้อจ้ะ ตัดออกไปก่อนเนาะ
ดุดปลาเลยครับโอ้ย มีอยู่ด้วยนะเห็นบ่น่ะแหนงทั้งเทิงแหนงทั้งเทิงน่ะ ใหญ่อยู่
โอ้ นี่เด้อ
ได้อยู่ โอเค เห็นหนูแดงดุดเนาะครับ ว่าเชียวเขาจะจัดการเองเขาอะ <laughs> เขาอยากลอง นี่เนาะครับพี่น้อง
เป็นหนอนสิเนาะ
เป็นมันบินหมดล่ะ
ปิ่นหมด
เอาตัวใดมันกินได้ก็ปาดเอาครับ เก๋นะ
แก่ปะ
ได้ได้ปะ
ได้อยู่ ตัดเอาอันอ่อนๆนะ ยังอ่อนอยู่เลย ตัดเอาอันอ่อนๆปึ๊บ ก็ไม่น่าแหลงเนาะมันก็จะประมาณนี้ละจ้ะ มองยังไง
สวยๆครับ
สวย
อากาศร้อนครับมื้อนี้
ๆหอมแห้ง
ร้อนแต่เช้าแห้งครับ
อ่อน
ยังแกงได้ อ่อนอยู่
อ่อนๆเลย
ปาดนั้นเลยเออนั่น ตัดหนวดเลย
หมานอยู่จ้า
นี่ครับ
แหกหมานเนาะ
แหกหมานครับ แหกหมานแหกหมาน
ไป
ไปครับ
ล้อมนี่ให้บ่าวเหม่งลุยเนาะจ้ะลงไปทางไต่บ่าวเหม่งว่าเห็นสามหนอสี่หนอว่าสั่นเดี๋ยวก่อน ให้เพิ่น ว้าว
นี่ครับ ไงครับ
นี่หนอกำลังงามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าไป เลย เนี่ย
จัดการเลยเนาะ
จัดการเลย
<laughs> ที่สวยครับ
สวยๆจ้าโอ้ทุลักทุเลเด้อเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
โอ้ย
โอ้ย มา หนอใหญ่ๆงามๆอวบๆเลยจ้า ป้าดหน่อไม้นาเลี้ยงพี่น้องไผสิคิดสิพอว่าจะมาพองามซำนี่ มาติโท มันหมานำกันจ้า
ไหนวะ
ไหนบ่อ้ายอ้ายอีพอ หน่อใหญ่ๆอวบๆเลยจ้า ไป อีกสองหน่อทั้งพุ่นเนาะ เอาเลยจ้า
เอาลบก่อนลบก่อนต้องเขาคนเดียว
พี่น้อง เดี๋ยวของเขาคนเดียวเนาะ
เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู
โอ้ยโอ้ยเอาทุลักทุเลเอาหยากแห้ง
เอาหยากดิ
เอาหยากเนาะ คือว่าแหละจ้ะเพิ่นอยู่ไกลน้ำเพิ่นก็จะงามแน่ นออวบ ไผ่แรงนอใหม่ไผ่แรง
เอาหยากดิเหมือน
เห็นเนาะ ไปพ่าย
ได้ครับ
ปาด นอใหญ่นองามแห้งจ้ะ ปาด ทั้งผีอีกนอหนึงอ่ะ
เอาจังไดเนี่ย
นอใหญ่แห้งด้วยจ้ะ ไปบ่อ้าย โอ้ย
เสียมเลย
นอนี่เนาะ
เสียมไม่หมดครับ
เสียมาอยู่ทางนอกพุ่นล่ะ เสียบ่เขาบ่เอาได้บ่ โอ้ยบ่าวเหม่งเอามาอีกหนอบักใหญ่เลยจ้ะ มารวมกันสรุป เนี่ยของก้อนนี่เนาะจ้ะ นี่ได้หาหนอจ้ะพี่น้องมานคักขนาดเลย มาเก็บใส่กระตามาตัดเจ้า ตัดเอาขอนอ่อนเพิ่นเนาะ หน่อใหม่หน้าแรงหาได้สำนีก็ถือว่าโอเคแล้วจ้ะพี่น้องจ้า แกะออก อันนี้งามแฮงอันนี้หนองามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้านี่ หนองามคักงามแน่ หน่อไม้สวยๆ
อ่อนเลยนี่ใส่ได้
อ่อนใส่ตัดเลย ใส่ตาจ้าโอ้
โอ้ย ตัดบ่ตัดหย่อนเนาะ
ตัดไป
อันละพี่น้องเมื่อนี้
มานแล้วจ้ามานแล้วจ้ามื้อนี้
ได้แกงแล้ว แกงหน่อไม้แล้ว
เนี่ยอันนี้คือสองก่อเด้อจ้าพี่น้องจ้าเกือบเต็มตาเลยเนาะอายเนาะ สองก่อไปจ้ะ
ได้เฮ็ดเพิงคาลายใส่น้ำสุดยอดเลยแกงเปิด
โอ้ยสุดยอดเลยแล้วไป ลุ้นต่อจ้า บ่าวเมงว่าเห็นอีกแล้ว โอ้ยอยู่ทางในเห็นแล้วจ้ะ เคลียร์เอาเจ้า
เป็นหน่อย
หน่อย
เป็น
นี่หน่อนึงจ้า ได้ให้บ่าวเหม่งมาตัดเอาเนาะ
นี่ครับผม
สองหน่อ มันมาจ้ะ
ตัดเตา
ตะเตา หน่อไม้ นี่หน่อนึง
อ่อนอ่อนอ่อน
ว้าว อ่อนๆเลย นี่จ้า ไปลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง ให้บ่าวเหม่งเอานี่ ตอตาเต่ามันเนาะ
เหนียง
แมงมัน หลายอยู่จ้ะ แมงมัน อันห้อยเพิ่นอันเอาอันเทิงๆมันไปเนาะจ้ะบัดนี้เพิ่นเอิ้นขึ้นน้ำข้างๆเนาะ
เอาหยอด
หลายหลายจ้ะ
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่ เดี๋ยวให้บ่าวเหม่งเอาออกมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเขาไปบ่ได้จ้ะน้ำ
เอามือเขาได้
บ่าวเหม่งเอาออกมาเบิ่งเลยเนาะจ้ะ น้องงามๆเลยจ้า โอ้ยอยู่ทางพุ่นอีก
โอ้ยเออ
สองหนอพี่เห็นบ่นั่นอันหนึงนี่อันหนึง
เขาบ่ได้ครับ
เอาเสียม
โอ้ยแทงจมูก
เปิดเปิดเปิด เอาได้ เอาบ่ได้มันอันนี้เนาะบ่แม่นได้มัน
บ่แม่นหลายมัน
เออ น้องงาม เออ
เอาครับผม
เอานั่นนอนนึง บ่ได้บ่ ดุดปลาไผ่หาเนาะจากพี่น้องจ้าอุ้ย ฮึดฮึบ ดุดปลาไผ่ดุดปลาไผ่
สภาพไม้ครับ
นี่ปะ
ฮ้อนก็ฮ้อนครับเนื้อแตกสะ
หอนแห้งเนาะ
เสือเปียกมั้ย นะ
ไปจ้ะ ออกไปทางนอกกัน ฮึบ
ครับพี่น้อง ข้ามไปบ่ได้ครับ น้ำไหลอยู่ครับกอไผ่ข้างในเต็มครับ ข้ามไปบ่ได้ครับ น้ำมันไหลเนาะพี่น้องหาเลาะๆตามชายคลองไปนี่ครับ เป็น กุด พอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้อง ฝนบ่ค่อยตกปานใดมันบ่ค่อยออกเนาะครับ ไปครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อค่ะ ซื้อว่าหมานอยู่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะค่ะหอนเฮือนหอซ่านละค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะไปรับชมคลิปหนูแดงหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ